สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเห็นเมย์มาแบบเฮ้ยให้ทายว่าอะไรแปลกไป คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเมย์เหลือคิ้วไว้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะมาสอนเขียนคิ้ว 2 สไตล์ค่ะ แบบอเมริกันสไตล์กับแบบ Korean สไตล์หรือแบบเกาหลีนั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการเขียนคิ้ว 2 แบบนี้ต่างกันยังไง ที่ฮิตกันในบ้านเรานะคะ จะเป็นแบบ Korean ใช่ไหมแบบเกาหลีแบบหนาๆแต่ว่าหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปหน้าแต่ละคนนะคะก็เหมาะกับการเขียนคิ้วที่ต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเมย์ก็จะมาลองเขียนให้ดูนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเอาไป adapt ใช้กับรูปหน้าตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต้องติดกิ๊บก่อนละกันจังหวะนี้แบบอเมริกันสไตล์เนี่ยเมย์จะใช้ดินสอเขียนคิ้วที่มีความเล็กความเรียวความบางนะคะ นี่นะก็จะเป็นแบบปลายปากกาที่เล็กมากนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะวาดเส้นได้เรียว แล้วก็แบบคมมากๆ คิ้วฝรั่งเขาเนี่ยนะคะจะมีความโก่งแล้วก็แบบโค้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างตรงเนี้ยที่เป็นจุดโก่งของเราอ่ะก็อย่าไปเติมอะไรมันมากนะคะ แล้วก็วาดล่างออกไปอย่างนี้นะคะ เมย์ติดกิ๊บก่อนแล้วกัน ตึ้งนี่ก็จะวาดโค้งคิ้วด้านล่างลงมาอย่างนี้นะคะ ลากยาวออกไปแบบนี้นะ แล้วบริเวณตรงนี้เนี่ยก็คือต้องให้มันแบบมีความชันขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆระบายเติมตรงนี้นะคะ คือดินสอเขียนคิ้วอะถ้าเราเลือกที่มันหัวเล็ก มันก็จะเขียนง่าย เพราะว่าเราก็จะกำหนดเส้นได้เลยนะคะ ตรงบริเวณหัวคิ้วเนี่ยเมย์ก็จะสร้างโครงด้านล่างให้มันเว้าลงมานิดนึงนะ เพราะว่าเขาก็จะเน้นหัวคิ้วที่ดูหนาแต่ว่าตรงปลายเนี่ยบางนะคะ คือดินสอเขียนคิ้วเขียนง่ายมากอะแล้วแบบเฮ้ยสีพอดีผมน้องเมย์มากเลย นี่นะคะเราก็จะใช้หัวแปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ ปัดให้ที่เราเขียนไปเนี่ยเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ เพื่อความคมมากขึ้นเนี่ยเมย์ก็จะใช้เป็น Sephora นะคะ Illuminator Brow Enchant เป็นดินสอปลายขาวๆอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการแบบเก็บรายละเอียดนะคะ ของคิ้วเราให้มันแบบคมกริบมากขึ้น ก็ระบายไปบริเวณนี้ใต้ท้องคิ้วเรา เป็นเหมือนไฮไลท์ไปในตัว แต่ว่าพอเป็นแบบดินสอมันก็จะคมมากขึ้นนะคะ แล้วก็เติมไปบริเวณด้านบนด้วย นี่นะคะเสร็จแล้วด้านที่เป็นแบบอเมริกันสไตล์นะคะ คิ้วก็จะดูโก่งนะคะ แล้วก็ดูแบบดูเนียเป็นเส้นคมแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะไปเริ่มแบบ Korean style ดีกว่านะคะ เป็นแบบที่สาวๆฮิตกันนะเมย์ก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ที่เป็นแบบปลายที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ คือคนที่มีบริเวณตรงนี้คิ้วที่มันโก่งมากเนี่ย เราต้องถมให้มันเต็มขึ้นค่ะ เพื่อที่ให้มันดูตรงอะจากตรงนี้ใช่ไหมเมย์ก็จะวาดเติมตรงที่มันโก่งให้เต็ม แล้วก็พยายามลากหางคิ้วให้ตรงออกไปนะคะ ไม่กดลงเหมือนฝั่งอเมริกันนะ นี่ก็จะแบบลากออกไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมข้างบนค่ะ โดยที่ข้างบนเนี่ยใครที่มีบริเวณหัวคิ้วที่ตกลงมามากนะคะ ก็ต้องเติมให้เป็นเส้นตรงนะคะ อย่างบริเวณตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเติมขึ้นมา ค่อยๆขีดเป็นเส้นตรงมาตรงนี้ นี่เห็นไหมแล้วก็เติมตรงนี้ขึ้นมาค่ะ พอเราใช้แบบดินสอเขียนคิ้วที่มันปลายมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราแบบวาดเส้นที่มันดูเป็นแบบหนาธรรมชาติได้ง่ายขึ้นนะ คือเมย์ว่าการเลือกดินสอเขียนคิ้วอะสำคัญ เพราะว่าบางอันที่ลื่นเกินไปหรือแบบมีความเป็นครีมมี่เกินไปเนี่ยมันก็จะเขียนแล้วเลอะง่าย ส่วนอันที่มันแห้งหรือแข็งเกินไปเนี่ยนะคะ มันก็จะเขียนยาก แล้วก็ตรงบริเวณหัวคิ้วนะคะเมย์จะพยายามไม่เน้นตรงที่มันตกลงมามากนะ เราจะพยายามแบบคงความเส้นตรงตรงนี้ไว้นะคะ ต้องเป็นคนแบบคงเส้นคงวานิดนึงนะคะ ดูง่ายๆนะตรงแล้วก็ตรงขึ้นมาแล้วตรงปลายเนี่ยจะหักลงหรือจะแบบตรงไปเลยก็ได้นะ แต่เมย์ว่าแบบโค้งลงนิดนึงอ่ะมันจะแบบดูเข้ารูปกับกรอบหน้าเราพอดี ตัวนี้เมย์เคยใช้แล้วแล้วมันก็ติดทนแบบทั้งวันอ่ะ แล้วเราก็ใช้แปรงนะคะที่อยู่ในด้ามเดียวกันเนี่ยปัดเลยง่ายดีนะคะ เป็นแบบ 2 in 1 นะ บริเวณหัวคิ้วนะคะเมย์ก็จะใช้แบบฝุ่นเนี่ยมาเติมให้มันดูฟุ้งๆนิดนึงอะ แล้วก็ปัดทับนิดนึงนะคะด้วยมาสคาร่าปัดคิ้วนะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขียนคิ้วแบบ 2 สไตล์นะด้านนี้นะคะก็จะเป็นแบบอเมริกันสไตล์นะคะ จากที่เห็นก็คือคิ้วเนี่ยจะมีความแบบเฉียบคมแล้วก็โก่งขึ้นอย่างนี้นะส่วนด้านนี้เนี่ยนะคะเป็นแบบเกาหลี ซึ่งจากที่เห็นก็คือจะเป็นคิ้วที่มีลักษณะหนากว่าแบบฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ตรงกว่า ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะได้ความแบบดูเด็กอะ่ะเพราะว่าคิ้วหนาแล้วก็ตรงเนี่ยน่าจะดูเด็กขึ้นนะคะอยากให้ลองเขียนทั้งสองแบบนะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะรูปหน้าอาจจะเหมาะกับคิ้วแต่ละแบบแตกต่างกันไปนะก็ลองหาทรงที่ใช่อะไรที่ชอบอะไรอย่างนี้ วันนี้นะคะเมย์ขอตัวไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ